วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ งานรับสมัคร รปภ. ของผม ก็วันนี้ก็รับมาหนึ่งคนนะครับ พี่ภูวดล นี่ก็จะมีการนัดรับนะครับ พามาเขียนใบสมัครนะครับ แล้วก็จะมีการสอนใช้อุปกรณ์เครื่องมือ ซึ่งพี่เขาเนี่ยมีใบอนุญาตอยู่แล้ว เราก็จะไม่ได้ฝึกอบรมอะไรเยอะ ก็เป็นการทบทวนการใช้งานอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะมีการนะครับ เดินทางไปส่งที่หน้างานที่ทำงานนะครับให้ ก็จะเจอหน้างานจริงนะครับ ที่พักก็อยู่ใกล้ๆ เลย ก็เพื่อนร่วมงานก็ยิ้มแย้มทักทายนะครับผม บรรยากาศดีครับ ก็ทีนี้นะครับผมก็จะมีแนะนำนะครับ เพื่อนบัดดี้ร่วมห้องให้กับทางพี่เขานะครับ ซึ่งเป็นคนเก่าที่ผมรับมาก่อนหน้านี้แล้ว คือพี่เรวัตนะครับ ทำงานได้ 1 เดือนแล้ว ก็เขาจะได้อยู่ห้องพักด้วยกันสองคนครับ ก็เดินมาทำงานด้วยกัน ทีนี้ที่พักเนี่ยก็เนี่ยครับ เดินมาทำงานได้เลย แล้วก็อยู่ฟรีด้วย 3 เดือน สนใจก็ติดต่อมาสมัครงานกับผมได้ครับ แอปบ้านฟ้านะครับ มีสองชื่อนี้ข้างบน ครับ ฝากด้วยครับ